มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยแห่งการบริหารจัดการ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับจ้อหลังเกม
สวัสดีครับ ครับผม
มันมาแล้วโอไมครอน
<laughs> โอไมครอนนะครับก็กลายเป็นว่า
อ่า
ตอนแรกฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกกลับมาเปิดเต็ม steam
โอ้โห
แล้วก็ยุโรปหลาย ๆ ประเทศรวมถึงอังกฤษเนี่ยก็ขอใช้ชีวิตร่วมกับโควิดไปเลย
ใช่
ก็คือแฟนบอลเข้าเต็มสนาม ขอให้ฉีด
อ่า
คือ
ครบ
เขามีวัคซีนที่ถูกต้องแล้ว แล้วเขาก็จะใช้ชีวิตปกติแล้ว
เปิดหมดทุกอย่าง
มันมาอีกแล้ว
หน้ากากไม่ต้องใส่
อ่า
อะไรแบบนี้
แฟนบอลก็ 100%
ครับ
ใช่ก็เชียร์กันมันเลยอิจฉาเลย
ในสนามนะครับ ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็เริ่มมาหนักตอนช่วงเนี่ยหน้าหนาวเข้าสู่หน้าหนาวเนาะเขาก็บอกโควิดมันจะระบาดเยอะตอนหน้าหนาว
อ่า และช่วงนี้มันอยู่ดีก็มีสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อโอไมครอนเนี่ยหรือโอมิครอนเนี่ย
ซึ่งตอนแรกว่ามาจากแอฟริกา
ครับผม
นะครับส่วนก็เริ่มเข้ามาในยุโรป อย่างเยอรมันเนี่ยเป็นชาติแรก ๆ เลยที่มีการติดเชื้อสูง
อืม
จนบางแคว้นเนี่ยอย่างเช่นบาวาเรียของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้องไม่ให้มีแฟนบอลเข้าสนามเลย
ปิดแล้ว
ครับ
อ่า
บางแคว้นก็เป็นหลายแต่ส่วนใหญ่อังกฤษเนี่ยเพิ่งจะมาเกิดเหตุนะครับเมื่อ
เพิ่งมีคนตายวันหนึ่งอะ ตายละคนหนึ่งอะ
แล้วก็มีข่าวล่าสุดคือโอไมครอนเนี่ยวันหนึ่งในอังกฤษอ่ะเป็นหลักหมื่นนะที่ติดนะครับจน
โอ้โห
เราเห็นผลกระทบครั้งแรกนะครับก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์
ครับ
ซึ่งต้องเลื่อนเกมกับไบรตัน
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้าเกมกับไบรตันก็คือไอคอนเฟอเรนซ์เนี่ยที่ต้องเตะกับแรนส์ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
แรน
ต้องเลื่อน เพราะว่ามีนักเตะติดโควิดค่อนข้างเยอะนะฮะ
อืม อืม
สุดท้ายไอ้ตรงเนี้ยมันก็เริ่มโอเค อาจจะเป็นแค่สเปอร์อย่างเดียวไปมามันเริ่มมีหลายทีม
ชักใหญ่แล้ว
เช่นนอริช
ครับ
ที่เพิ่งเจอแมนยู
แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แอสตันวิลล่าอะไรต่างๆ จนล่าสุดเนี่ยเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเตะกลางสัปดาห์นี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับ
ครับ ครับ
ประกาศเลื่อน1เกมเรียบร้อย
ก็มีแมนยูจะไปเจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องเลื่อนแล้วเรียบร้อย
เบรนท์ฟอร์ด เพราะว่าต้องปิดสนามซ้อมแคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม
ครับ ครับเมื่อซ้อมไม่ได้ก็คือแข่งไม่ได้
ฉะนั้นจริงๆ
ครับผม
โอ้โห
ตอน จบจากแมตช์กับนอริชเนี่ยแมนยูพูดว่ามันมีเขาเรียกนะมี small number ก็คือ
มีส่วนน้อยกลุ่มเล็ก
คนติดนิดหน่อย แล้วก็นอริชอ่ะเขาก็พูดว่าทีมเขาอ่ะตรวจหลังจากเตะกับแมนยูเนี่ยเขามีแค่1เคส
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องปิดนะครับแล้วตอนนี้ข่าวลือมันก็เริ่ม
ครับ
โอ้โหมันอาจจะต้อง ถึงขั้นต้องหยุดเลยนะเนี่ย
มีข่าวไปแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันทางการ
อืม
ตอนนี้ทีมที่มีข่าวนะครับว่ามีเคสอยู่ก็ยกตัวอย่างเช่นแอสตันวิลล่า
มิลล่าแมนยู
ไบรตัน
ไบรตัน
อืม
นะครับ นอริชนะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ยแต่เดิมอยู่แล้ว
สเปอร์ตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็มีหลาย
อืม
ๆ ทีม จนตอนนี้เริ่มมีการกังวลเลสเตอร์ก่อนหน้านี้เลสเตอร์มีปัญหาอยู่นะฮะทีเนี้ยมาลองดูมาคุยลองคุยกันดูว่าในช่วงนี้มันเป็นเดือนที่แบบโปรแกรมมันแน่นมากอ่ะมันจะแยกย้ายยังไงดีอะ
โอ้โหเตะซีซั่นหนึ่งนะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งอะเตะอย่างน้อย2แมตช์อะ
ผมกลัวแค่ว่ามันจะถึงขั้นล็อกดาวน์หรือเปล่าอันนี้แหละที่น่ากลัวมาก
ยังไงเพราะในอังกฤษตอนนี้คือมีการปรับเลเวลขึ้นเพิ่มแล้วจากความอันตรายแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่าล็อกดาวน์เมืองเขาก็ยืนยันมาตลอดว่า
ครับ
ตัวเลขที่ติดต่อวันอะ 2-3 แสนของเขาอะเขาใช้ชีวิตได้เพราะ
อืม
อืม
ว่าคนมันไม่ได้ล้มตาย
คือเขาก็พยายามให้ฉีดวัคซีนเยอะๆ
ซึ่งก็เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างโอ
ใช่
ซึ่ง
เค
ใช่
ประเด็นคือโอไมครอนเนี่ยวัคซีนยังไม่มีวัคซีนที่จะปราบอยู่เขาต้องทำสูตรใหม่อยู่ตอนนี้
แล้วก็ตรวจยังไม่ค่อยจะเจอด้วยวิธี
ครับ
อืม
เดิมๆนะฮะอันนี้มองนติงมองว่ายังไงฮะกับสถานการณ์ตอนนี้จริงๆมันควรจะต้องไปกันต่อแต่ว่ามีบทบาทหรือว่าจริงๆมันควรจะหยุด
คือเขาพยายามจะไปต่อแต่นติงมองว่า
ครับ
อีกสักพอปีใหม่อ่ะ น่าจะ รู้เป็นรู้ตายอ่ะว่าจะไปต่อหรือจะหยุด
ก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองแบบเนาะจริงๆเราเคยผ่านพรีเมียร์ลีกที่แบบหยุดไปเลย
เอางี้ดีกว่า อืม
กับพรีเมียร์ลีกที่ไม่มีคนดู
ใช่ผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
ปอคิดว่ามันจะไปมุมไหน
ผมคิดว่าอย่างน้อยอ่ะ จากการจัดการของเขาแล้วก็การที่เขาพยายามจะสร้างวัคซีนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้ากรณีเลวร้ายสุดคือ หยุดเพื่อระดมฉีดวัคซีนก่อนอาจจะล็อกดาวน์แป๊บเดียวอาจจะไม่ล็อกดาวน์ระดับเหมือนตอนนั้นที่แบบ3 เดือนมานะ
ประมาณ 2-3 เดือนตอนนั้นไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้กำหนดเลยฮะ
เออ ฮะอันนั้นคือดูแบบเลื่อยเปื่อยไปเลยเลื่อนแล้วเลื่อนเล่าเนี่ย
ไม่แต่มันจะมีอะไรมากดดันบางอย่างเช่นฟุตบอลโลก
ใช่
แล้วก็เรื่อง
แชมเปี้ยนลีกอีก
ใช่แชมเปี้ยนลีก
ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องไปกันต่อ
ใช่
ครับ
นะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า
อืม
หรือเต็มที่อาจจะเข็น ในกรณีนี้คืออ่ะเอาเยาวชนมาเล่นปิดสนามเล่นหรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้แข่งแบบจบ
ปิดสนาม
ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะถูกลดจำนวนคนดูหรือว่าจะไม่มีคนดูเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
นะครับซึ่ง
ก็มีโอกาส
ก็ต้องติดตามกันต่อเพราะตอนนี้มันก็แบบ มันก็หยุดยากอะอังกฤษเขาก็เตะทีอะเนาะ
อืม
ครับ
นะครับผม
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน โอไมครอนมันมาแล้ว ท่านผู้ชมเห็นว่าอย่างไรควรจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆดูแลสุขภาพนี่เรา3คนลาไปก่อนขอบคุณมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับมหาวิทยาลัยแห่งการจัดการสวัสดีครับ